กบสุวนันท์แจ้งข่าวดี พี่บรู๊คสามีถูกหวย เตรียมช่วยผู้เดือดร้อน ครอบครัวละ ห้าร้อย บาท คุณแม่คนสวย กบสุวนันท์แจ้งข่าวดี บรู๊ค ดนุพร สามีถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขหน้า สาม ตัว เตรียมช่วยผู้เดือดร้อนครอบครัวละ ห้าร้อย บาท เรื่องราวดีๆของครอบครัว เมื่อคุณแม่คนสวย กบสุวนันท์ออกมาแจ้งข่าวดี หลังจากที่บรู๊ค ดนุพร ปุณณกันต์ สามีรับโชคก้อนโต ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขหน้า สาม ตัวจำนวน ห้า ใบ แถมยังใจบุญ เตรียมแบ่งเงินช่วยเหลือผู้ลำบาก ครอบครัวละ ห้าร้อย บาทอีกด้วย ทั้งนี้แม่กบได้โพสต์รูปน้องณดา ลูกสาวคนสวย ถือลอตเตอรี่ชุด ห้า ใบ ทำท่าชู สอง นิ้ว พร้อมแคปชั่นว่า สาม ตัวหน้า ห้า ใบค่ะ พ่อบรู๊คถูกนะคะ ไม่ใช่แม่ คนอะไรถูกตลอด พ่อได้มา สองหมื่น เลยให้มาบอกทุกคนว่าตอนนี้ใครที่กำลังลำบาก พ่ออยากช่วยนะคะ อย่างน้อยช่วยค่าอาหารบ้าง บ้านละ ห้าร้อย จำนวน สี่สิบ บ้านนะคะ ใครลำบากยังไงแชร์ลงในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวทีมจะพิจารณาแล้วติดต่อไปค่ะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด